คุณผู้ชมคะล่าสุดนี้นะคะ ทางคุณนกพงศกรค่ะ ได้มีการแชร์โพสต์ของทางหมอลำสาวนะคะ นั่นก็คือคุณแอนอรดีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยที่ทางคุณแอนอรดีค่ะ ก็ได้โพสต์ใจความสั้นๆนะคะ โดยบอกว่าถ้าต้องการความก้าวหน้าอย่าอิจฉาคนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าสั้นๆ แต่ได้ใจความจริง ๆนะคะ โดยทางคุณนกพงศกรเนี่ยค่ะ ได้ไปแชร์โพสต์นี้ค่ะของคุณแอนอรดีออกไปค่ะ โดยบอกว่าคำคมดีๆ จากแอนอรดี เพราะความอิจฉาจะดึงตัวให้ตกต่ำ ตกต่ำตั้งแต่คิดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ค่ะ บอกเลยว่าแม่มาเองนะคะ คุณผู้ชมผู้ใดนะคะที่แบบว่าถูกใจกับโพสต์นี้กันบ้างบ้างคะพี่น้องคะถูกใจกับแคปชั่นนี้กันบ้างไหมคะบอกเลยว่าแน่นอนค่ะต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ทางคุณแอนอรดีนะคะ ก็ยังได้พูดต่อไปอีกค่ะว่าเพราะสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดีนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าถูกใจบาดใจจริง ๆ เลยค่ะ เพราะความจริงแล้วนะคะ ซึ่งคุณแอนอรดีที่พูดมาเนี่ยไม่ผิดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือแบบสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้จริง ๆ ค่ะ อย่าอิจฉาตาร้อนกับใครเลยค่ะ เดินหน้าทำหน้าที่ตัวเองต่อให้มันดีที่สุดเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ คนอื่นเขาจะดีเขาจะไม่ดียังไงก็เรื่องของเขา ถ้าเขาประสบความสำเร็จถ้าเขาดีเราก็ควรอวยพรแล้วก็ยินดีกับเขานะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าไปอิจฉาตาร้อนกับใครเลยค่ะ เรามีความสุขทุกๆวันถือว่าเราชนะทุกๆคนแล้วนะคะ ปล่อยให้คนมาอิจฉาเราเล่นๆนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีคนมาอิจฉาเรานะคะ แสดงว่าเรานี่แหละมีความสุขนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอย่าไปอิจฉาใครนะคะพี่น้องค่ะโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะคะ เราจะมีไม่มีจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราทำให้ดีที่สุดก็พอนะคะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอนะคะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าถูกใจแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนมากนะคะ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางคนก็บอกว่าจริงแท้แน่นอนนะคะ คุณแอนอรดี คิดได้ดีมากจ้านี่นะคะ เรียกได้ว่าคุณแอนอรดีเนี่ยประสบการณ์ชีวิตก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะเส้นทางนี้นะคะของคุณแอนอรดีเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นค่าตัวเนี่ยตั้งแต่หลักร้อยนะคะ กว่าจะมีชื่อเสียงกว่าจะได้ค่าตัวแบบเยอะขนาดนี้จนมีวงเป็นของเจ้าของเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะกว่าสิมีคนรู้จักกันเป็นสิบปีพุ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะบางคนกว่าจะรู้จักเนี่ยบางคนยังไม่รู้จักก็ยังมีเลยด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนค่ะมีความเปลี่ยนแปลงกันทั้งนั้นค่ะ อยู่ที่เราว่าจะหยุดพัฒนาไหมนะคะ แค่นั้นเลยค่ะ ถ้าเราหยุดต่อสู้มันก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าเราฝืนสู้ไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีกับตัวเองในอนาคตนะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าทัศนคติของคุณแอนอรดีเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม สำหรับใครนะคะที่ติดตามคุณแอนอรดีอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าทางคุณแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะจะออกมาโพสต์โดยให้ใจความสำคัญอะไรหลายๆอย่างคือให้คิดไต่ตองเนี่ยหลายเรื่องมากๆนะคะถือว่าเป็นคำสอนที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะพี่น้องคะ ถ้าเราจะคิดจะเชื่อตามคุณแอนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะเพราะว่าคุณแอนอรดีเนี่ยเรียกได้ว่าประสบการณ์ชีวิตก็ไม่ใช่น้อยถ้าเราจะเชื่อเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าคุณแอนอรดีเนี่ยก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขาเพิ่นก็มีประสบการณ์หลายแหละเนาะพี่น้องแล้วก็มาอ่าเว้าให้คนอื่นฟังนะคะทัศนคติที่ดีแบบนี้แหละค่ะทำให้หลายๆคนชื่นชอบนะคะแล้วก็คุณแอนอรดีเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีข่าวอะไรเสียหายด้วยนะคะแต่งตัวก็ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะเวลาร้องเพลงนะการวางตัวกับเป็นนะคะพี่น้องคะแล้วก็เก่งในทุกๆด้านจริงๆนะคะคุณผู้ชมสู่มาจนว่าฮอดมือนี้ขนาดอ่าตอนเส้นเสียงอักเสบนะพี่น้องคะทางคุณแอนอรดีเนี่ยก็ยังสู้มาตลอดนะคะบ่ทันได้เซาดีก็ยังไปร้องเพลงนะพี่น้องคะบอกเลยว่าสู้สุดใจจริงๆนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะไม่แปลกที่หลายคนรักเยอะนะคะคุณผู้ชมรักทั้งคุณแอนอรดีแล้วก็ทั้งคุณบอยสิริชัยนะคะต่างคนก็บอกว่าเป็นคู่บุญบารมีนะคะทำอะไรก็ปังไปหมดทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยตอนนี้นะคะก็มีน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจะไม่ใช่ลูกของคุณแอนอรดีกับคุณบอยสิริชัยได้ยังไงนะคะเพราะว่าหน้าเหมือนกันสักขนาดนี้แค่ยืมท้องคนอื่นมาเกิดเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าแบบเหมือนคลอดออกจากท้องแม่แอนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมีความรักความผูกพันนะคะคีออนสุดๆเลยค่ะน้องเพชรน้องพลอยนะคะผู้ใดที่ได้ติดตามนะคะพี่น้องค่ะบอกเลยว่าน้องน่ารักมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถไปติดตามกันได้นะคะผ่านช่องทางอ่าคุณยายแล้วก็คุณย่าได้เลยนะคะส่วนมากน้องจะอยู่กับคุณยายนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนงานวันนี้ของคุณแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตอัปเดตนิดนึงค่ะวันที่สิบห้ากรกฎาคมค่ะขอเสียงพี่น้องทางหนองคายเนี่ยจ้าพี่น้องค่ะคืนนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะกับทางคุณแอนอรดีกันเยอะๆค่ะคอนเสิร์ตนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดหนองคายค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห พบกับอรดีแบนด์นะคะบอกเลยว่าต้องสนุกนะคะพี่น้องค่ะตามไปสนุกกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะถ้าใครนะคะติดตามบ่อยๆนะคะสิเห็นเลยนะคะว่าสนุกทุกงานจริงๆนะคะสำหรับคุณแอนอรดีเนี่ยเต็มที่ทุกๆงานนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่สปปลาวนะคะคุณผู้ชมขาบินไปไกลถึงลาวกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็เล่นอยู่ที่หนองคายนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะก็สามารถไปติดตามได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณแอนอรดีแล้วเนี่ยบอกเลยว่า เต็มที่ทุกๆงานจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่แปลกเลยค่ะที่หลายๆคนให้การตอบรับแล้วก็รักคุณแอนอรดีเยอะขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริงๆเลยค่ะคุณแม่น้องแฝดเนี่ยเต็มที่แล้วก็ทำอะไรได้ดีทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะทั้ง ทั้งทัศนคติที่ดีนะคะบุคลิกภาพการแต่งตัวเหมาะสมทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเช้างานกลางคืนนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณแอนอรดีเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะเป็นแบบอย่างที่ดีให้ใครหลายๆคนได้เลยนะคะเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้ทางคุณแอนอรดีด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากไปติดตามผลงานด้วยนะคะสองเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่นะคะของคุณแอนอรดีเร็วๆนี้นะคะจะเป็นเพลงอะไรออกเมื่อไหร่รอติดตามชมกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ